คุณผู้ชมครับพูดถึงในสัปดาห์ ลองวีคเอนแบบนี้นะฮะอย่างเมื่อวันที่
ค่ะ
13 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมา
ค่ะ
แน่นอนนะครับทุกท่านครับเป็นวันสำคัญครับวันครบรอบ 5 ปีวันคล้ายวันสวรรคตรัชกาลที่ 9 พ่อของแผ่นดินนะครับแน่นอนฮะถึงว่าพระองค์ท่านเนี่ยจะจากพวกเราไปแล้วแต่ว่าแนวคิดการใช้ชีวิตแบบพอเพียงของพระองค์นั้นยังคงอยู่แล้วก็เรียกได้ว่าใช้ได้ในทุกยุคทุกสมัยนะครับและเพื่อเป็นการระลึกถึงพระองค์ท่านก็ได้มีการเปิดอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรอุทยานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ซึ่งอุทยานนี้ครับคุณผู้ชมตั้งอยู่ที่สนามม้านางเลิ้งเก่า
ค่ะ
หลายๆท่านน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะฮะสนามม้านางเลิ้งเนี่ยนะฮะ ทั้งนี้นะครับเพื่อให้สถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้แนวพระราชดำริเรื่องป่าและน้ำ เมื่อสร้างแล้วเสร็จครับคาดว่าประชาชนนั้นจะสามารถที่จะมองเห็นอนุสาวรีย์ได้จากถนนรอบนอกพื้นที่อุทยานทั้งจากฝั่งถนนศรีอยุธยา
ค่ะ
นะฮะถนนพระราม 5 แล้วก็ถนนพิษณุโลก
อืม
เรียกว่ายิ่งใหญ่จริงๆครับ การออกแบบภายในนะฮะก็จะมีการเกี่ยวข้องกับในหลวงรัชกาลที่ 9 ทั้งหมดเลยฮะอาทิการออกแบบบ่อน้ำและสะพานก็จะเป็นเลข
ค่ะ
9 นะสะพานหยดน้ำพระไทยและสะพานไม้เจาะบากงนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะจำลองมาจากสะพานที่ในหลวงรัชกาลที่
ค่ะ
9 นั้นเคยเสด็จพระราชดำเนินเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2524 ที่บ้านเจาะบากงจังหวัดนราธิวาส นอกจากนี้แล้วนะฮะการออกแบบอุทยานนั้นยังสะท้อนหลักการบริหารน้ำอย่างยั่งยืนครับโดยเริ่มต้นจากต้นน้ำผ่านฝายชะลอน้ำและแนวคิดการปลูกป่า 3 อย่าง ที่สำคัญเลยนะครับก็คือภายในพื้นที่นั้นยังสามารถที่จะรองรับน้ำในกรณีที่เกิดอุทกภัยในเขตกรุงเทพมหานครได้ด้วย
ค่ะ
โดยเชื่อมคลองผดุงกรุงเกษมกับคลองเปรมประชากรครับรวมไปถึงคลองสามเสนด้วยฮะ ที่สวนสาธารณะแห่งนี้จะเปิดให้ประชาชนนั้นได้เข้าเยี่ยมชมและก็ออกกำลังพักผ่อนหย่อนใจได้อีกด้วยครับซึ่งทั้งหมดนี้เป็นแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 10 ซึ่งพระองค์นั้นได้เสด็จ ไปทรงเปิดอุทยานเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมานะฮะแล้วก็ คาดว่าจะเสร็จสมบูรณ์เนี่ย ไม่นานฮะภายในปี
ค่ะ
2567 นี้ฮะ
อื้อฮือดูจากภาพตรงนี้ก็เห็นเลยว่าสวยงามมากดิฉันรอวันที่จะเปิดจริงๆเลยนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
นี่นะฮะ ก็ ไม่ไกลไม่ไกล
ค่ะ
นะครับอยู่สนามม้านางเลิ้งเก่านะครับประชาชนทุกท่านเตรียมตัวที่จะไปพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับที่สวนสาธารณะนี้นะ
สนามม้านางเลิ้ง ใช่ ค่ะ